ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าการเมืองไทยเนี่ยปรับเปลี่ยนรวดเร็วมากครับเป็นรายวันก็ว่าได้ครับจนประชาชนโดยทั่วไปบางส่วนนี้ตามไม่ทันก็มีครับ อย่างเช่นวันก่อนเนี่ยเราก็ได้เห็นนะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยใส่เกียร์ถอยไว้เรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องของการเดินหน้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยกลับลำครับไม่เอาด้วยนะครับ ขณะเดียวกันเรื่องการไปแตะเรื่องจริยธรรมของนักการเมืองเนี่ย เจอเสียงคัดค้านต่อต้านจากภาคประชาชนโดยทั่วไปนะครับขณะที่สวเนี่ยก็ให้ข้อคิด ที่เรียกได้ว่า ฟังดูแล้วเนี่ยก็มีความเข้มข้นมากนะครับบอกว่าอยากจะเป็นนักการเมืองคุณต้องมีจริยธรรมตั้งแต่ต้นครับ นะฮะเพราะฉะนั้น นี่จึงเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นครับว่าไม่ใช่เป็นเพียงแค่การส่งสัญญาณว่าพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ต้องยูเทิร์นครับกลับมาตั้งหลักใหม่นะครับ แต่ในมุมของกูรูทางการเมืองหลายคนครับยังมีความเห็นสอดคล้องกันครับบอกว่านี่เป็นการปิดฉากเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราในสมัยรัฐบาลชุดนี้หรือสภาชุดนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะอะไรครับถึงแม้ว่าแกนนำของพรรคเพื่อไทยนะครับจะบอกว่าเป็นเพียงแค่การสโลว์ดาวน์ครับเดี๋ยวรอให้เรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมก็ดีเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศก็ดีเนี่ยผ่านพ้นไปก่อนแล้วจะกลับมาใหม่ครับ แต่ครับในทางปฏิบัติเป็นเรื่องที่ยากอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลเมื่อวานนี้ชิงทำตัวหล่อไปเรียบร้อยครับ อย่างเช่นที่อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตเนี่ยมีการโพสต์ข้อความเปรียบเปรยเอาไว้นะครับ ชิงทำหล่อไปเรียบร้อยครับเพราะรู้ว่ากระแสสังคมเนี่ยเขาไม่เอาด้วยครับเรื่องการไปแตะปมจริยธรรมนักการเมือง คราวนี้มันเท่ากับเป็น พันธสัญญานะครับเป็นสัญญากับประชาชนแล้วนะครับว่าไม่เอา ครั้นจะกลับลำนะครับกลับมาสนับสนุนใหม่ ในยุคสมัยของ ดิจิทัลฟุตปรินท์ครับเรียกได้ว่าพร้อมที่จะถูกนำกลับมาแฉในสิ่งที่ตัวเองพูดเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่าทางพรรคเพื่อไทยก็ต้องพยายามที่จะหาทางออกนะครับหา landing ที่ดูดีที่สุดนะครับ ด้านหนึ่งเราก็ได้เห็นครับการออกโรงมาพยายามที่จะชี้ว่าประเด็นการแก้ไขรายมาตรานะครับไปแตะปมจริยธรรมของนักการเมืองเนี่ยไม่ได้มาจากพรรคเพื่อไทยครับ แต่มาจากแกนนำของพรรคร่วมรัฐบาลอื่นครับเป็นพรรคไหนไม่รู้ สองก็คือโยนเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญไปที่สภาครับ ซึ่งก็เป็นวิธีการที่พรรคเพื่อไทยนั้นใช้กับการโยนเรื่องพรบนิรโทษกรรมครับว่าจะพ่วงมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยหรือไม่ไปที่สภาเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากแนวโน้มดูจากมุมมองดูจากความเป็นไปได้นะครับรวมทั้ง วิสัยทัศน์ของบรรดากูรูทางการเมืองว่ามันถูกปิดตายนะครับถูกปิดฉากไปอย่างน้อยก็ในยุคสมัยนี้นะครับ มันก็จะเหลือแนวทางอีกแนวทางหนึ่งสำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือว่ายกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะครับ นะฮะซึ่งอาจจะยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองก็ว่ากันไปนะครับ แต่การแก้ไขทั้งฉบับหรือการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มันต้องเริ่มต้นจากกฎหมายประชามติครับ กฎหมายประชามติซึ่งทางสภาผู้แทนราษฎรอุตส่าห์พยายามที่จะหาทาง เพื่อเอาชนะนะครับข้อกำหนดนะฮะเรื่อง Double Majority หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือเสียงข้างมากสองชั้นหรือสองระดับครับ นั่นหมายความว่าการทำประชามติเนี่ยคนที่จะต้องออกมาใช้สิทธิ์ในการทำประชามติต้องมีเกินกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนผู้มีสิทธิ์ในการมาทำประชามติครับ และในจำนวนคนที่ออกมาใช้สิทธิ์นี้ต้องมีเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งครับเห็นชอบสำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยครับจึงจะผ่านได้นะครับนะฮะ นี่เท่ากับว่ามันเป็นประเด็นนะครับที่ทางสสก็คือสภาผู้แทนราษฎร พยายามหาทางออกในการที่จะ เอาชนะนะครับสำหรับข้อกำหนดนี้ก็ไปใช้ single majority ก็คือว่าเสียงข้างมากปกตินั่นแหละเอาง่ายๆครับเสียงข้างมากปกตินั่นแหละเกินกว่ากึ่งหนึ่งนั่นแหละครับ แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้อย่างที่บอกครับมันมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับในการประชุมแม้ว่าจะเป็นการประชุมนะครับในส่วนของกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพรบออกเสียงประชามติของวุฒิสภาครับ แต่มันก็จะมีนัยยะเพราะว่าถ้ากรรมาธิการเสียงข้างมากมีความเห็นอย่างไรเนี่ยเสียงของวุฒิสภาส่วนใหญ่ก็มักจะเห็นชอบแบบนั้นด้วยนะครับ อาจารย์นันทนาเมื่อวานนี้นะครับเป็นคนที่ออกมาเปิดประเด็นเรื่องนี้ครับบอกว่ากรรมาธิการครับมีมติเสียงข้างมากเกือบเอกฉันท์ด้วยซ้ำไปสิบเจ็ดต่อหนึ่งครับ นะฮะ บอกว่า ต้องกลับไปนะครับพิจารณาเกี่ยวข้องกับเรื่องร่างพรบประชามตินะครับที่ผ่านการพิจารณาของสภาส่งมาที่วุฒิสภา เพราะว่าสวโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ มีความรู้สึกว่าไม่เห็นด้วย กับสาระนะครับที่เสนอมาจากในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรครับ นะฮะที่ให้กลับไปใช้เสียงข้างมากปกตินะครับ อาจารย์นันทนาบอกว่าการหารือกันสี่ครั้งที่ผ่านมา ก็มีความเห็นสอดคล้องกันนะครับว่าต้องกลับไปใช้วิธีการนี้แหละก็คือเสียงข้างมากปกติครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ครั้งที่ห้าปรากฏว่ากลับลำครับนะฮะบอกว่าต้องกลับไปใช้เสียงข้างมากสองชั้นเหมือนเดิมครับ อาจารย์นันทนาตั้งข้อสังเกตบอกว่านี่แหละมันคือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ผิดปกติอย่างยิ่งครับ เพราะจริงๆแล้วเรื่องของการทำประชามตินะฮะความเป็นไปได้สูงที่สุดก็คือการใช้เสียงข้างมากเท่านั้นครับ นะฮะเพราะว่าการทำประชามติเนี่ยไม่ได้ทำเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ นอกจากนี้สิ่งที่เป็นเป็นประเด็นสำคัญก็คือว่าถ้าเสียงของสวไม่เห็นด้วย กับเรื่องในความพยายามในการที่จะทำให้การทำประชามติก็ดีหรือว่าการแก้รัฐธรรมนูญก็ดีนะครับมันสามารถเป็นไปได้มันก็เท่ากับเป็นการปิดฉากเป็นการปิดทางเอาไว้นะครับ ในมุมของอาจารย์นันทนาบอกว่าถ้ามันออกมาอย่างนี้ครับสุดท้าย มันจะทำให้เงื่อนเวลานะครับสำหรับการดำเนินการนับจากนี้เนี่ยมันแทบจะไม่ทันครับ อย่างอย่างอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดนะครับก็คือเป้าที่วางเอาไว้ว่าการทำประชามติครั้งแรกจะมีขึ้นพร้อมกับการเลือกนายกอบจและสมาชิกสภาอบจก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่กำหนดไว้เดิมทีครับก็คือเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันจะไม่ทันนะครับ นะฮะ คราวนี้ สิ่งที่อาจารย์นันทนามีการตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมด้วยนะครับก็คือว่า เมื่อทางกรรมาธิการเสียงข้างมากนะครับไม่เห็นด้วยนะครับซึ่งก็จะนำไปสู่การโหวตของวุฒิสภาชุดใหญ่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นไม่ตรงกันกับร่างของสส ก็จะต้องนำไปสู่การตั้งกรรมาธิการร่วมเพื่อจะมาพิจารณาครับ ต้องมีการถกเถียงต้องหาข้อสรุปร่วมกันกรอบระยะเวลาหกสิบวัน อาจารย์นันทนาบอกว่านี่มันอาจจะทำให้กรอบระยะเวลาเนี่ยมันเกินกำหนดไปแล้วครับ เท่ากับว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับมุมมองของกูรูทางการเมืองอย่างที่เกริ่นเอาไว้ครับเขาพูดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าเป็นการยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับครับจะใช้ระยะเวลาเนี่ยประมาณสามปีนะครับ นะ นั่นเท่ากับว่านี่เป็นการปิดประตูลงกลอนอาจจะลั่นดานด้วยด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับเรื่องความหวังในการที่จะแก้รัฐธรรมนูญครับนะฮะ เพราะเพียงแค่กฎหมายประชามติเนี่ย มันก็จะไปเจอเจอปัญหาตรงนั้นแล้วครับ นะฮะนี่ยังไม่นับรวมครับเรื่องมาตราสองร้อยห้าสิบหก ว่าด้วยหลักการขั้นตอนข้อกำหนดต่างๆในการแก้รัฐธรรมนูญครับ ซึ่งจะมีความยุ่งยากอย่างยิ่งเลยนะครับนะฮะที่สำคัญเนี่ยการที่จะสามารถเข้าไปแก้มาตราสองร้อยห้าสิบหกได้ มันต้องมีเสียงของสวไปช่วยปลดล็อกครับหนึ่งในสามเป็นอย่างน้อยครับ เพราะฉะนั้น ก็เลยถูกตั้งข้อสังเกตครับเชื่อมโยงไปถึงพรรคการเมืองใหญ่ในรัฐบาลพรรคหนึ่งหรือเปล่านะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นพรรคการเมืองที่อาจจะถูกมองว่ากลับลำหรือแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยนะครับกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยของรัฐบาลชุดนี้ในชุดของสภาผู้แทนราษฎรในชุดนี้หรือไม่นะครับ นะฮะซึ่งแน่นอนพอถูกตั้งข้อสังเกตอย่างนั้นเข้าไปนะครับมีการยกเหตุผลว่าถ้าเสียงสวในกรรมาธิการยังออกไปในลักษณะอย่างนี้ครับเสียงส่วนใหญ่ก็จะไม่น่าจะแตกต่างกันนะครับ ก็เลยถูกมองพุ่งเป้าไปที่พรรคการเมืองใหญ่นะครับในรัฐบาลนะครับว่าตกลงเนี่ยถูกมองว่ากลับลำในการแก้รัฐธรรมนูญด้วยนะครับ กระทั่งเมื่อวานนี้ตัวคุณอนุทินชาญวีรกูลครับในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเมื่อวานนี้ต้องออกโรงมาปฏิเสธเรื่องนี้ครับยืนยันไม่ใช่ตนครับนะฮะแล้วก็บอกว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของการกลับลำอะไรทั้งสิ้นแหละ แต่พยายามที่จะบอกว่าการทำงานร่วมกันของรัฐบาลมันต้องมีการปรึกษาต้องมีการหารือมีความเห็นร่วมกัน แล้วก็ยืนยันนะครับว่า ยี่สิบเจ็ด กุมกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยในการหารือพูดคุยกันซึ่งก็มีคุณแพทองธารชินวัตรครับนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยร่วมหารืออยู่ด้วย ก็ได้ความเห็นที่สอดคล้องกันอย่างหนึ่งครับว่าเรื่องเร่งด่วนสำคัญของรัฐบาลก็คือการไปช่วยแก้ไขเรื่องปัญหาน้ำท่วมและเรื่องของการเยียวยาเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับนะฮะอันนี้คือสิ่งที่สะท้อนผ่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย คราวนี้ในๆพูดถึงเรื่องพรรคภูมิใจไทยเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับจุดยืนเรื่องรัฐธรรมนูญครับ ไปดูการสะท้อนผ่านของกลุ่มสสยังเติร์กของพรรคภูมิใจไทยครับ ที่นำโดยคุณชัยชนกชิดชอบนี่เป็นเลขาธิการพรรคนะครับ รวมทั้งคุณพลาดอนปริศนานันทกุลครับนี่เป็นรองหัวหน้าพรรคถือว่าเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีบทบาทนะครับในพรรคภูมิใจไทย แถลงข่าวเมื่อวันก่อนนะครับนะฮะสะท้อนจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยต่อเรื่อง การแก้ไขรัฐธรรมนูญ คือสนับสนุนการแก้ไขทั้งฉบับครับ ยกเว้นการแก้ไขในหมวดหนึ่งและหมวดที่สอง การแก้ไขนั้นต้องผ่านสสรครับก็คือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ โดยให้เหตุผลว่าเรื่องรัฐธรรมนูญนั้นเป็นเรื่องสำคัญครับที่ต้องได้รับการยอมรับจากผู้คนในสังคมเพราะฉะนั้นการยกร่างผ่านทางสสรเนี่ยจะเป็นวิธีการที่ทำให้ผู้คนโดยทั่วไปเนี่ยยอมรับครับ อันนี้ก็คือในมุมของพรรคภูมิใจไทยครับ คราวนี้ย้อนกลับมาอีกนิดหนึ่งครับถึงในส่วนของทางรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยนะครับถ้าใครที่เป็นคอการเมืองขนานแท้ติดตามมาโดยตลอดเนี่ยก็จะรู้นะครับ คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยถือเป็นนโยบายเร่งด่วนในรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินครับประกาศเป็นวาระเร่งด่วนนะครับจะเร่งดำเนินการ แต่ผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยยังไม่ได้เห็นการลงมือ เรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญเลยนะครับ ยกเว้นซะแต่ว่าในสมัยของคุณเศรษฐาเนี่ยเคยมีมติครม.ครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีหกแปดครับ มีมติครม.สามข้อสำคัญครับ หนึ่งเห็นว่าการทำประชามติควรจะทำสามรอบครับ สองการทำประชามติครั้งแรกควรที่จะทำพร้อมกับวันที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกนายกอบจและสอบจครับในเดือนกุมภาพันธ์หกแปดอย่างที่เรียนไว้เมื่อสักครู่ สามก็คือประเด็นคำถามครับที่จะถูกนำไปถามในการทำประชามติในวันนั้นนะฮะ เห็นชอบหรือไม่ที่จะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยไม่แก้ไขมาตราหนึ่ง ไม่ไม่แก้ไขหมวดหนึ่งและหมวดสองครับ นะฮะอันนี้คือความชัดเจนจากรัฐบาลของคุณเศรษฐา ต่อมาในรัฐบาลของคุณแพทองธารซึ่งเข้ามารับไม้ต่อนะครับ ปรากฏว่ามีการบรรจุวาระนี้ไว้ในนโยบายระยะกลางและระยะยาวครับ ก่อนที่ในเวลาต่อมาครับสุดท้ายก็โยนเรื่องนี้ไปที่สภาครับว่าเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเป็นเรื่องของสภาครับขณะที่รัฐบาลนั้นก็จะมุ่งเน้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมครับนะฮะนี่ก็คือสิ่งที่ เป็น เรื่องของการตั้งข้อสังเกตสำหรับสำหรับเรื่องท่าทีของทางพรรคเพื่อไทยนะครับสำหรับการเป็นพรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาลในการขับเคลื่อน คราวนี้พอออกมาอย่างนี้ครับ ความจริงมันมีประเด็นปลีกย่อยเยอะครับที่ที่ที่น่าจะเป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะมีการพิจารณาเพิ่มเติมด้วยนะฮะ แต่ว่า มันสะท้อนให้เห็นว่านี่มันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่มันยุ่งยากสิ่งที่มันซับซ้อน
ค่ะ
สำหรับการเดินหน้าในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายมาตราที่ก็เจอทางตัน นะฮะไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขทั้งฉบับ ซึ่งแน่นอนที่สุดพอวุฒิสภาถ้าเขาไม่เห็นชอบด้วยนะมันก็จบเหมือนกันครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงขณะนี้เราก็พอที่จะมองเห็นเราเราได้ได้แล้วนะครับว่าการเดินหน้าในการแก้ไขทั้งรายมาตราก็ดีทั้งทั้งฉบับก็ดีมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน คราวนี้ถ้ามองข้ามช็อตไปนิดนึงครับมองไปถึงการเลือกตั้งสสปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบในกรณีที่การเมืองนั้นไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ มีความเป็นไปได้สูงครับเราเห็น ลำไรแล้วล่ะว่ากติกาที่จะถูกนำมาใช้ในการเลือกตั้งก็น่าจะเป็นกติกาของรัฐธรรมนูญปีหกสิบนี่แหละนั่นหมายความว่ารัฐธรรมนูญปีเจ็ดสิบเนี่ยยังจะไม่เสร็จสิ้นนะครับเว้นแต่นะครับเว้นแต่ อาจจะมีอะไรที่ทำให้สถานการณ์ทางการเมืองเปลี่ยนไป อาจจะมีการกลับลำเกิดขึ้นอีกรอบหรือไม่อย่างไรทำให้การเจรจาสามารถที่จะเดินหน้าสามารถที่ขยับไปได้อันนั้นเป็นเรื่องที่ต้องลุ้นต้องดูกันอีกทีหนึ่งครับ
มันก็กลายเป็นว่ารัฐบาลเพื่อไทยที่มีพรรคร่วมรัฐบาลเป็นภูมิใจไทยที่อาจจะค่อนข้างส่งสัญญาณและมีเสียงดังกว่าทุกๆพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเวลาจะเดินหน้าขยับอะไรสักอย่างหนึ่งมันเหมือนกับจะต้องถอยหลังหรือว่ามันไม่มีเสถียรภาพหรือเปล่าคะพี่ประจักษ์คะ
มันมันเป็นเรื่องของอำนาจในการเจรจาต่อรองเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าว่าสวเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวเนี่ยเอาแค่เบื้องต้นเนี่ยมาตราสองร้อยห้าสิบหกการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องใช้เสียงสวเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งในสาม ถึงแม้ว่าเกณฑ์โดยทั่วไปจะใช้เสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งแต่เกณฑ์กึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาเนี่ยต้องมีสวไม่ต่ำกว่าหนึ่งในสามเป็นข้อกำหนดเอาไว้ในสองห้าหกด้วยตั้งแต่วาระที่หนึ่งครับนี่ยังไม่นับวาระที่สามก็หนึ่งในสามเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ อืม
และยังมีกติกาอะไรอีกเยอะแยะขั้นตอนต่างๆที่ถูกวางเอาไว้นะครับ
ค่ะซึ่งสวเองก็ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือเปล่าแล้วมันอาจจะทำให้การเดินหน้าต่อให้ไม่ต้องถึงกับให้พรรคร่วมรัฐบาลเห็นด้วยทั้งหมดแต่ก็อาจจะทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญยากไปด้วยนะคะ
ก็เหมือนกับที่อาจารย์นันทนาตั้งข้อสังเกตบอกว่าเอ๊ะทำไมสวออกมา เสียงออกมาเนี่ยมันเป็นลักษณะที่สอดคล้องกับแนวทางของบางพรรคการเมืองนะ
ค่ะ
มันก็คงเป็นเรื่องของการให้คำตอบไกลๆอยู่ในที่อยู่เช่นเดียวกันนะ
ค่ะ ขอบคุณพี่ประจักษ์ค่ะ
ครับ